วันนี้นะครับเราจะมาเล่น map Theme Park Tycoon สอง เออนะ นี่นะ เราจะมา start new game กันเลยนะอู้ไม่อ่านหรอก tutorial โอ้ไม่อ่านเออนะ อย่างแรกเลยก็คือ เมื่อเข้าสวนสนุกแล้ว แล้วก็ต้องเจอสวนสนุกใช่ไหมเออนะ ก็สร้างไปเลยนะ ที่อะไรอะหมุนแก้วเหรอไม่รู้จักกันนะครับท่านผู้ชมนะสร้างเลยนะ แล้วก็สร้างทางเข้ากับทางออกเออนะ อย่างที่สองก็คือเราจะสร้างจุดสนใจนะ ให้ลูกค้ามาซื้อด้วยก็คือเครื่องดื่มและบริการนะ นี่นะ เครื่องดื่มและบริการนะ สามารถมาแบบดื่มกินชมวิวได้นะ นี่นะ โดยเราจะซื้อเอิมอะไรเดียนี่ละกันเบอร์เกอร์ โอ้โห น่ากินมากอุ้ย กดออกทำไมเนี่ย นี่นะ นอกจากมีเบอร์เกอร์นะ เดี๋ยวซื้อโซดาด้วย น้ำดื่มแบบโซดานะ แล้วเดี๋ยวซื้อเอิมไม่ใช่ตรงนี้ เออนะ เดี๋ยวซื้อเฟรนช์ฟรายเออนะ จะได้กินคู่กับเบอร์เกอร์นะ เดี๋ยวนะ แต่ว่ามันมีอยู่แล้วหรือเปล่านะ เดี๋ยวเปิดเครื่องเล่นอันนี้ก่อน นี่ครับ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาเล่นได้ เฮ้ย เปิดยังไงอะ
Wow.
เออ เปิดได้แล้ว นี่นะ ปรับราคาเลย นี่นะ ขอขึ้นราคาหน่อยนะ หนึ่งบาท ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยโคตรถูกเลย ขึ้นราคาหนึ่งบาทหน่อยก็ไม่ได้เออนะ มาแล้วเดี๋ยวซื้อจุดสนใจด้วยกัน นี่ ร้านขายหมวกไดโนเสาร์นะ เดี๋ยวอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นหลายๆ อี พี เลยนะอือนะ หลายๆ อี พี เลยนะ โอเคนะ แล้วก็สร้างโต๊ะกินข้าวอืมนะ โต๊ะกินข้าว นี่เป็นไง เริ่มแบบเข้าท่าเข้าที ไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้ไม่ใช่นะ นี่นะ สร้างเสร็จแล้วนะ แล้วก็สร้างรั้วนะอือนะ สร้างรั้ว ไม่ได้ดิ ต้องเป็นรั้วแบบนี้อือนะ รั้วแบบนี้เลย ทำไมมันไม่ได้อ่ะเออ ต้องหมุนนะ นี่เป็นไงได้แล้ว โอเคนะ เดี๋ยวสร้างต่อเลยนะครับนะ ให้มันเป็นแบบพื้นที่นะเออนะ นี่อย่างนี้เออสร้างแค่นี้ก็พอนะ แล้วก็เดี๋ยวสร้างสวนสนุกเพิ่มด้วยดีกว่า นี่นะสร้างเป็น นี่ละกันเครื่องหมุนเล่นโหใครเล่นน่าจะแบบโคตรมึนหัว อ่ะสร้างไว้เลยแล้วก็มีทางเข้า ทางออกสวย แล้วก็เดี๋ยวสร้างเครื่องเล่นอีกอันนึงนะ นี่ เป็นอย่างนี้เลยนะ สร้างเลยนะครับนะ เฮ้ยตรงไหนโอ้โหสองพันแปดไหนบอกแปดร้อย มาในเมื่อซื้อไปแล้วนะเดี๋ยวเปิดเลย นี่นะราคาขอขึ้นหน่อยสิบสามบาท นะขึ้นราคาสักหนึ่งบาทหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอออันนี้หนึ่งบาทนะ เออนะเดี๋ยวเราตกแต่งก่อนนะ เดี๋ยวตกแต่งด้วยต้นไม้ นะเออนี่ต้นไม้เป็นไงแบบสวยงามนะ โอ้โห แบบสวยงามโคตรนะ ใครมาสวนสนุกนี่แบบเจออย่างนี้นี่แบบโอ้โห แบบโคตรอลังการอ่ะอืม ยิ่งกว่าดิสนีย์แลนด์ ใช่มันยิ่งกว่าดิสนีย์แลนด์นะ นี่นะแบบนี้เลยถามเองตอบเองเฉยอยู่นะ นี่อย่างนี้ สร้างแค่นี้พอเดี๋ยวมาขยายตรงนี้นะ แล้วก็ ต้องมีนี่ พุ่มไม้นะ นี่นะสร้างสวนสนุกที่แบบ perfect นี่นะ perfect เรียบร้อยแล้วนะ มาวันนี้มารีวิวสวนสนุกกันดีกว่านะ นี่นะพอเข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับ ที่หมุนชาเหรอไม่รู้อ่ะนะ เดี๋ยวรอคิวก่อน นะ ว้าวทำไมมันไม่หมุนเนี่ยไม่เล่นแล้ว นะแล้วก็มันก็มีเอ่อ มายองเนสอะไรเนี่ยอืมขอพิซซ่าไม่ใช่ขอเบอร์เกอร์หน่อยครับ อือหือ เอาไม่ให้เบอร์เกอร์ล่ะนั้น นั่งอันนี้หน่อยละกัน นั่งเครื่องที่หมุน ไม่เอาอ่ะนั่งตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ขาดห้องน้ำอือ ขาดห้องน้ำเดี๋ยวสร้างห้องน้ำก่อน นี่นะ ไม่ใช่มันอยู่ตรงนี้ อือลืมสร้างห้องน้ำไปเลย เออนี่สร้างแล้วนะ นี่นะเดี๋ยวสร้างแค่นี้ก่อนนะ โอเคนะบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม